วันที่ท่านสิ้นลมเนี่ยวันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าสี่เก้าวันนั้นเรื่องปาฏิหาริย์ท่านมีมีหลายอย่างเหมือนกัน
เป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพผมไปด้วย
เพลิงศพ เรื่องเผาไม่ไหม้อะไรพวกนี้ท่านก็สั่งความว่าต้องทำยังไงอะไรต่างๆแต่ลักษณะของยาที่ทานไป
อืม
จะออกมาก่อนเป็นการชี้นำว่าหมดอายุแล้วนะบุญเนี่ยเราต้องทำบุญให้มันใหญ่กว่ากองบาป
ถ้าอยู่ในโลงเราจะนอนถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าอยู่ในโกศเนี่ยต้องนั่ง
ใช่ แทงเอ็นมือเอ็นเท้าก่อนเพื่อให้พับแขนพับขาแล้วก็เอาไม้เสียบตูด
เผาสี่สิบนาทีไม่ไหม้เหรอ
สี่สิบนาทีเกือบห้าสิบนาทีที่ไฟลุกตลอดเวลาเนี่ยยังไม่ได้กินเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาแรงที่สุดแห่งยุคนี้หนึ่งในนั้นก็คือองค์บรมครูตาขุนโหนผู้เป็นบรมครูโหราจารย์ใหญ่แห่งอาณาจักรศรีวิชัยและองค์พ่อจตุคามรามเทพตามตำนานนั้นเชื่อกันว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่สามารถดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างได้บำเพ็ญเพียรบารมีมาอย่างยาวนานมีเมตตาบารมีเชื่อกันว่าสามารถดลบันดาลความสำเร็จให้โชคลาภและขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงได้เหรียญสแตมป์บรมครูตาขุนโหนรุ่นรวยทันใจนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมและเก็บไว้บูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ากันว่าความศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่แพ้รุ่น สองพันห้าร้อยสามสิบ เลยทีเดียวเนื่องจากองค์พ่อจตุคามรามเทพและบรมครูตาขุนโหนท่านลงมาปลุกเสกด้วยตัวท่านเองผ่านร่างทรงเหมือนกับในสมัยที่สร้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณตามแบบที่เคยทำมาในอดีตโดยการสร้างเหรียญสแตมป์บรมครูตาขุนโหนนี้มีพิธีกรรมการปลุกเสกที่เข้มขลังโดยองค์พ่อจตุคามรามเทพและพ่อตาขุนโหนถึงสามวาระด้วยกันนะครับโดยเฉพาะที่ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นนั่นก็คือพระอาทิตย์ทรงกลดในขณะที่ปลุกเสกนะครับซึ่งตามความเชื่อโบราณนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลมากๆเพราะเชื่อว่ามีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้จึงมาอำนวยอวยพรให้แสดงให้เห็นถึงพิธีกรรมที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์จริงและมีเกจิชื่อดังสายใต้ผู้ทรงศีลและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดมาปลุกเสกให้นั่นก็คือพ่อท่านเลียบวัดนาวงเกจิผู้เป็นแบบอย่างที่มีจริยวัตรที่งดงามหลวงพ่อเกษมวัดมะม่วงตลอดทายาทสายวิชาพ่อท่านคลิ้งวัดถลุงทองพ่อท่านถาวรวัดบ่อจิกพระเกจินักพัฒนาแห่งแดนใต้หลวงพ่อสมนึกวัดหลงบนผู้สืบสายวิชาของหลวงปู่ปานแห่งวัดบางนมโครวมถึงพิธีกรรมโบราณของอาณาจักรศรีวิชัยนั่นคือการพลีทะเล ณสะดือทะเลอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชและเหรียญสแตมป์บรมครูตาขุนโหนรุ่นนี้ก็มีทั้งแบบปลุกเสกลงอาคมรวมทั้งแบบลงอักขระจานมืออีกด้วยนะครับรวมทั้งยังมีผ้ายันอีกหลากหลายขนาดให้ท่านผู้ชมได้เลือกบูชาวัตถุประสงค์ก็จะนำรายได้ไปสร้างอุโบสถสำนักสงฆ์วัดเขาช่องประดู่ที่อำเภอหัวหินเพื่อทำนุบำรุงพระศาสนาต่อไปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจสามารถเช่าบูชาได้ที่คงกระพันสโตร์หรือ ไลน์ แอดบางอ้อวัตถุมงคลรุ่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ
พี่ต่อยครับแล้วขุนพันธ์เนี่ยหนังเหนียวจริงไหมพี่ต่อย
คำนี้มีคนถามเยอะเลยนะกับท่านเนี่ยแต่ท่านเนี่ยใช้คำตอบกับบุคคลเหล่านั้นที่ถามว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยโดนอาวุธที่ทำให้เลือดออก
ไอ้จ้าโอ้นี่
สรุปง่ายๆก็คือเราอาวุธเหล่านั้นเนี่ยไม่เคยระคายหมายถึงว่าไม่เคยถูกผิว
อืมแสดงว่าก็แคล้วคลาดละหรือไม่ก็เขาก็ยิงมาไม่โดนนะคำบอกเล่าอะไรต่างๆที่ท่านก็เล่าให้กับอาหนุ่ยอาเล็กหรือแม้แต่พี่ต่อยฟังเห็นไหมที่ไปปราบโจรนะสู้กับโจรนะเรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันนะออกไปลบทับจับศึกอะไรต่างๆแล้วอาวุธไม่เคยโดนเลยโอ้โห
ครับ จริงๆเนี่ยท่าน นอกจากเครื่องรางของขลังที่ท่านติดตัวแล้วเนี่ย
ฮะ
ท่านเป็น วิชามวยเก่งด้วยกระบี่กระบองก็เก่ง
ครับ
แล้วท่านเป็นยูโดสายดำด้วย
อ๋อในเรื่องของ
ตอนสมัยเรียน
ศิลปะการต่อสู้
ศิลปะการต่อสู้เนี่ยท่านชื่นชอบอาวุธโบราณต่างๆท่านเป็นคนที่สะสมชอบแล้วก็เรียนรู้ในการใช้
ครับ ครับ
แล้วก็มีครูบาอาจารย์เป็นคนสำคัญในยุคที่ท่านเรียนเนี่ยก็เป็นคนระดับสำคัญแนวหน้าของของคนในยุคท่านนะนะที่เป็นครูบาอาจารย์สอนเรื่อง
ครับ ครับ
กระบี่กระบองหรือว่าวิชามวยต่างๆ
ครับพี่ต่อยครับขุนพันธ์เนี่ยเมื่อก่อนแกก็เป็นผู้การ
ใช่ผู้การ
นคร
เป็นผู้การเขตแปดเป็นผู้การภาคแปดดูแลสิบห้าจังหวัด
นะครับก็เป็นนายพลที่จนที่สุดในประเทศไทยไหม
ใช่ใช่
ที่เขาพูดนะนะ
ใช่
ที่เป็นฉายาของท่านนะนะเป็นนายพลที่จนที่สุดในประเทศไทยนะว่ากันว่าท่านโอ้โหปั่นจักรยานมาทำงานนะ
ใช่ อ๋อแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่เคยเล่าให้ฟังก็คือ
เป็นระดับนายพลแล้วนะ
ท่านมียศเป็นนายพลพลตรี
ครับ
พอพลโทเนี่ยยศพลโทเนี่ยเวลาตายเนี่ยจะได้โกศ โกศศพเวลาตายแกก็บอกว่า เรา คลาดจังได้พลโท แกก็ได้เอาแต่พลตรี
<laughs> ทำไมไม่อยากได้บนโด
เพราะว่าแกว่าทั้งเกจิอาจารย์
ครับ
พระครูต่างๆแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เวลาตอนตายแล้วต้องสวมโกศอ่ะเพราะแกเป็นคนช่วยทำศพด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนเขาใส่โกศจริงศพอ่ะเขาใส่ในโกศต้องนั่งในท่าท่าในอยู่ในครรภ์
ครับ ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าอยู่ในโลงเราจะนอนถูกไหมฮะอ่าร่างผู้ผู้ตายเนี่ยจะนอน
ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าถ้าอยู่ในโกศเนี่ยต้องนั่ง
ตั้งนั่งเหมือนกับท่าเดียวกับในอยู่ในครรภ์แม่ครรภ์มารดา
อ่านั่งฮะ
ใส่โกศเนี่ย มันต้องแทงเอ็นมือเอ็นเท้าแทงเอ็นมือเอ็นเท้าก่อนเพื่อให้พับแขนพับขา
ครับ
แล้วก็เอาไม้เสียบตูดเพื่อตั้งทรงศพได้
นั่นไงผมว่าแล้ว
แกก็บอกว่า หลุนจังเลยคนคือคือพยายามปฏิเสธเจ้านายตลอดที่จะให้ยศพลโท
คือกลัวได้รับตำแหน่งพลโทเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องอยู่ในโกศ
เออ ในโกรธ
แล้วจะต้องโดนทำอย่างที่ว่า
ใช่เพราะทำคนอื่นเข้ามาเยอะ
<laughs> ไปช่วยไปช่วยทำ
ไปช่วย
<laughs> เห็นว่าทำยังไง
มันแกว่า มันเวทนาแบบเหมือนกับ
อืม
เสียวแกก็พยายามยื้ออยู่ที่พลตรีนั่นแหละ
ครับ
เพราะจะได้แค่โลงแค่หีบ
<laughs> จริงๆตอนนั้นน่ะท่านก็ยังไม่ใช่ว่าจะเสียชีวิตสักทีเมื่อไหร่ละอีกอีกนานใช่ไหมฮะแต่คิดไว้ล่วงหน้า
โอ้ยังแข็งแรงอยู่ ใช่
คิดไว้ล่วงหน้านะ ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของขุนพันธ์นะ
ใช่
พี่ต่อยครับเห็นแกบอกว่าอะไรก็ได้ลูกหลานอย่าไปเล่นการเมือง ใช่ไหมที่สอนลูกหลานไว้
เรื่อง เรื่องการเมืองเนี่ยท่านมีใจที่อยากจะช่วยบ้านเมืองแต่ว่าด้วยลักษณะที่ที่ท่านได้เป็นสสเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ท่านต้องชดใช้บุญคุณให้ตระกูลของท่านเสนีปราโมท
อืม
เพราะว่าพระองค์เจ้าคำรบซึ่งเป็นพระบิดาของท่านเสนีปราโมทกับท่านคึกฤทธิ์ปราโมทเนี่ยเป็นคนที่ชุบเลี้ยงท่านขุนพันธ์มาตั้งแต่วัยเด็ก
ครับ อุ้ยเหรอเอาไปเลี้ยงกันตอนไหนอะ
ตอน ตอนที่ท่านเป็นเด็กวัดราชาเนี่ย
ครับ
พระองค์เจ้าคำรบเนี่ยได้ไปทำบุญแล้วก็สนิทกับท่านเจ้าคุณที่วัดราชาอยู่
ครับ
แล้วก็ได้เจอเด็กชายบุตร
ครับ
เด็กชายบุตรก็ท่านเจ้าคุณก็เลยบอกว่าอยากให้ชุบเลี้ยงส่งเสีย
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวส่งเสียเด็กคนนี้ให้เรียนที่
วัดเบญ
วัดเบญนะแล้วก็ท่านให้ขุนพันธ์เนี่ยเป็นมหาดเล็ก
ครับ
เป็นมหาดเล็กตัวน้อยๆคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องห้องบรรทมดูแลอะไรต่างๆพวกนี้
อืม
ของพระองค์เจ้าคำรบ
ครับ
ท่านพำนักอยู่ที่วังสารแดง
ครับ
วังสารแดงแล้วก็ท่านขุนพันธ์ก็เล่าให้ฟังว่ากับหม่อมเสนีกับหม่อมคึกฤทธิ์ก็ยังเจออยู่บ้างในช่วงแรกๆพอหลังจากนั้นสักไม่นานก็ท่านก็ไปเรียนต่อที่อังกฤษอาจจะไม่ได้เจออะไรเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ ครับ
ในความหมายก็คือท่านมีความสนิทสนมกับในตระกูลของพระองค์เจ้าคำรบอยู่
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่มีพระคุณ
ก็คือว่าท่านขุนพันธ์เนี่ยก็เลยซึ้งในบุญคุณของพระองค์เจ้าคำลบซึ่งเป็น เสด็จพ่อของ
ของหม่อมเสนีปราโมท
หม่อม หม่อมเสนีกับหม่อมคึกฤทธิ์
หม่อมคึกฤทธิ์ปราโมทใช่ท่านท่านเสนีเนี่ยได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงนั้นนะ
ท่านก็เลยยอมเล่น ครับ
ก็เลยต้องมา
อืม
บอกว่าท่านขุนพันธ์ต้องมาช่วยผมแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นท่านเกษียณแล้ว
อืม
แล้วก็ท่านเสนีมาชวนให้ลงสมัครสส ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง
ครับ
ก็เลยไม่ได้คิดอะไรเยอะเพราะว่ามันเป็นการตอบแทนผู้มีพระคุณ
ครับ
ก็เลย
แล้วก็ได้ได้รับคะแนนเลือกถล่มทลาย
ที่ทราบตอนนั้นเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของนครศรีธรรมราชแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งคะแนนสูงสุดของเมืองไทยประเทศไทยในในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง
เรียกว่าได้รับความไว้วางใจอย่างล้นหลามแต่พอเข้าไปทำงานการเมืองแล้วเนี่ยกลับรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวท่าน
ใช่ ท่านบอกว่า เหมือนมดตัวหนึ่ง ที่เขาจะเหยียบเมื่อไหร่ก็ได้
ก็การเมืองก็คือการเมืองเนาะ
ครับ
ท่านเข้าไปท่านก็คงเห็นอะไรบางอย่างที่ท่าน
แต่แต่คำพูดประโยคที่ที่คุณหนุ่มพูด
ที่ผมผมผมได้ยินมาว่าท่าน
แต่ไม่แต่ว่าท่านไม่ได้พูดแบบนั้นท่านไม่ได้พูดแรงขนาดนั้นว่ามันเป็นคำพูดคนอื่นที่พูดต่อ
ท่าน อืม อื
มากกว่า
มแต่ท่านบอกว่าอย่าไปเล่นเลย
ครับ
นะฮะประมาณนั้นเนาะ
ใช่ใช่มันหมดหลายอย่างหมดใจหมดตังค์ <laughs> หมดหลายเรื่อง
หมดตังค์ด้วยเหรอ
เอ่อที่ศักดินาสี่ร้อยไร่ของที่เป็นท่านขุนที่ที่ดินเนี่ยท่านขายไปทีละห้าสิบไร่
ครับ
เพื่อที่จะมาช่วยในเรื่องของการหาเสียง
อืม
กับพรรคพวก
ก็เลยใช้ไปเรื่อยๆแล้วหมดไหมสี่ร้อยไร่
ใช่ เหลือห้าสิบสุดท้าย
อืม
ก็ตกเป็นสมบัติของลูกลูกหลานต่อ
ของครอบครัวไป
ครับใช่
นะครับก็นี่ก็คือเรื่องราวการเมืองนะที่ท่านก็บอกไว้ว่าอย่าไปเล่นเลย
ใช่
นะพี่ต่อยครับในช่วงบั้นปลายชีวิตขุนพันธ์แกเคยรู้สึกอยากบวชไหม
ไม่
ไม่อะ
ท่าน ท่านเคยเล่าแกเล่าให้ผมฟังอย่างนี้ครับ
ครับ
แกบอกว่าบวชเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
แต่ถ้าบวชแล้วปฏิบัติไม่ดีเนี่ยแกบอกอธิบายแบบเปรียบเลยนะครับว่าไอเราถือศีลห้าเนี่ยก็ครบบ้างไม่ครบบ้างพระเนี่ยถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าผิดขึ้นมาเนี่ยโทษมันหนักกว่าพวกถือศีลห้า มันแกบอกว่าอยู่แบบนี้ดีกว่า
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติตัวให้ดีฆราวาสก็ทำได้แต่แกบอกว่า แกยังต้องเกิดอีก
อืม
ท่านยังต้องเกิดอีก
แกว่านะ
ใช่
อืม
เพราะว่าบาปก็เยอะ บุญก็เยอะ ต้องสร้างบุญเยอะเนี่ยมันเหมือนกับบาปเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำเพิ่มเนี่ยมันก็เท่านั้นแหละ
ครับ
บุญเนี่ย เราต้องทำบุญให้มันใหญ่กว่ากองบาปเพื่อให้บาปมันทำงานไม่ได้
อืมโอ้แกอธิบายแบบนี้นะโอ้เข้าใจง่ายจังเลยคือบาปเนี่ยทำมาไว้เนี่ยอยู่เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะบุญเนี่ยเราต้องทำให้มากกว่าบาปเพื่อจะให้บาปมันทำงานกับเราไม่ได้
ไม่ได้
ทำอะไรเราไม่ได้
ไม่ได้
แต่ยังไงก็ต้องชดใช้ถูกไหม
คือยังไงบาปมันก็เป็นบาปแกก็แยกชัดว่าบาปก็คือบาปบุญก็คือบุญมันรวมกันไม่ได้
เล็กๆน้อยๆอืม
มันเหมือนกับความผิดที่เรากระทำ ทางกฎหมายเนี่ยเราทำดีมาเป็นพันครั้งอ่ะ
อืม
แต่เราทำ ผิดกฎหมายแค่ครั้งเดียวอ่ะเหมือนกับเราไปฆ่าก็ตายแค่ครั้งเดียวอ่ะก็ต้องติดคุกอ่ะ สิ่งที่ทำดีมาทั้งเป็นพันครั้งเนี่ยมันชดใช้ไม่ได้เลย
มันเอาไปล้างกันไม่ได้
ไม่ได้
ลบล้างไม่ได้แยกกันแต่ให้มีบุญเยอะๆไว้บาปจะได้ทำงานกับเราไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ทำงานกับเราได้ยาก
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
พี่ต่อยแล้วในฐานะที่อยู่กับคุณปู่ขุนพันธ์นะจนวาระสุดท้ายของชีวิต ตอนนั้นอายุร้อยแล้วมั้งร้อยกว่าเนาะ
ใช่ครับ ตอนนั้น
ท่านเสียชีวิตอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนปีสี่เก้าวันที่ห้ากรกฎาคมสี่เก้าเสียก็ตอนนั้นอายุครบร้อยแปดปี
ร้อยแปดปี
แต่ว่าตามบัตรประชาชนเนี่ยจะเป็นร้อยหก
ครับ
ร้อยหกปีเพราะว่าท่านเล่าให้ฟังว่า ตอนที่แม่ไปแจ้งเกิดเนี่ยก็คือพาท่านเดินไปอำเภอท่าศาลาก็ไปเกิดวันนั้นแหละวันที่ไปแจ้งเกิด
จริงๆเกิดก่อน
เกิดก่อนก็
แสดงว่าอายุต้องมากกว่าในบัตรประชาชน
อายุจริงอายุจริงร้อยแปดปีแต่ว่าอายุบัตรเนี่ยร้อยหก
เพราะว่าคุณแม่พาไปเนี่ยเดินไปแล้วก็ต้องสองสามขวบแล้ว
เดิน ใช่ใช่ใช่
นะฮะประมาณนั้น
ไปพักบ้านญาติระหว่างทางสามวันกว่าจะถึงอำเภอ
ท่านเล่าให้ฟัง
ใช่
จนวาระสุดท้ายเนี่ยท่านก็ยังแข็งแรงนะจนสุดท้ายเนี่ยก็จากไปด้วยโรคชราอะไรนะคุณปู่ขุนพันธ์
ใช่ครับโรคชรา
ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร
ไม่ได้มีครับก็ก็อาจจะแบบติดเตียงอยู่บ้างในช่วงปลายๆแต่ก็ไม่ได้ถือว่าไม่ได้อะไรปกติร้อยแปดปี
เห็นว่าในช่วงวาระสุดท้ายเนี่ยก็มีเรื่องราวน่าสนใจพี่ต๋อยก็ดูแลท่านจน จนสุดท้ายเลยไหมฮะ
ก็อยู่ในช่วงลมหายใจสุดท้ายแต่ก็ไปแวะเวียนหาเป็นช่วงๆไม่ได้อยู่ตลอดนะครับเพราะมีคน
อืม ครับ ก็มีลูกๆลูกๆของคุณปู่ดูแลอยู่แล้ว
มีคนดูแลมีคนดูแลอะไรเป็นพิเศษอยู่ใช่ครับแต่ว่า เรื่องปาฏิหาริย์ท่านมีมีหลายอย่างเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ วันที่ท่านสิ้นลมเนี่ยวันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าสี่เก้าวันนั้น ตอนช่วงก่อนก่อนสิ้นลมเนี่ยท่านอ้วกมาก่อนสักประมาณสามชั่วโมงอ้วกออกมาเป็นเป็นอ้วกปกติ
ครับ
แล้วก็มีเม็ดยานี้อยู่ด้วยเป็นเม็ดเล็กๆเท่ากับยาปั้นนี่แหละ
ครับ
ท่านเคยเล่าว่าท่านกินยาเม็ดยาไปสามเม็ด เขาเรียกว่ายาเป็นยาวาสนา
ครับ
ของทางใต้
สมุนไพร
สมุนไพรท่านบอกถ้ายานี้มันออกมาเนี่ยหมายถึงว่าชะตาเนี่ยมันหมดอายุแล้ว
ครับ
มันก็แปลกนะท่านกินตั้งแต่หนุ่มๆจนอายุร้อยกว่า
อุ้ย เดี๋ยว ผมนึกว่าเม็ดยาวาสนาเนี่ยคือเพิ่งทานเข้าไป ไม่ใช่
ทานตั้งแต่หนุ่มๆแต่ทานต้องประกอบพิธีกรรมในการทาน
โอ้โหแล้วยานี่กินไปตั้งแต่กี่ปีแล้วอะถ้าท่านขุนพันธ์เสียชีวิตตอนร้อยแปดนะแสดงว่ากินไปสมมุติว่าตอนหนุ่มๆแปดสิบปีสมมุติอะแปดสิบเก้าสิบปียายังอยู่
ครับ อืม ยังอยู่
อ๋อแล้วพอค่ำนั้นก่อนที่จะเสียชีวิตท่านอาเจียนออกมา
อาเจียนออกมา
พอเจียนออกมาไอ้เม็ดยาที่กินเข้าไปตั้งแต่หนุ่มๆเนี่ยออกมาด้วยแล้วท่านก็ดูดูอ้วกตัวเองเหรอฮะเห็นอ้วกตัวเอง
ไม่มันท่านไม่รู้เรื่องแล้วท่านไม่มีสติที่จะนั่นแต่ว่าลูกหลานยังอยู่ด้วยก็ดูว่าอ๋อเม็ดยาออกมาด้วย
อ๋อพ่อพ่อเคยพูดไว้
ใช่เคยสั่งความเอาไว้
ว่า
สั่งความเอาไว้ว่า จะมีลักษณะของยาที่ทานไป
อืม
จะออกมาก่อนเป็นการชี้นำว่าหมดอายุแล้วนะ ชะตาชีวิตเนี่ยหมดอายุ
โหแปลก
แล้วก็ รู้กันว่าเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วคงหมดลมแล้ว
ครับ
ก็ก็เป็นที่รู้กัน
ครับ
แล้วก็ พอสิ้นลมจนวาระสุดท้ายเนี่ยตอนพิธีสวดอภิธรรมเขาถ่ายภาพติดปาฏิหาริย์ภาพที่แบบท่านยืนอยู่หน้าหีบศพ ซึ่งไม่มีคนแน่บริเวณนั้นน่ะไม่มีคนยืนแน่แน่แน่นอน
ครับ ครับ
ก็กลายเป็นภาพปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นภาพฮือฮาเคยลงข่าว ลงทีวีไปหลายรอบ
อืม ครับ
ด้วย
ครับ
แล้วก็ ในวันเผาเนี่ยมันมีเรื่องโกลาหลกันมากมายตั้งแต่พระบรมในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นรอสิบท่านเสด็จไปเผาด้วยพระองค์เองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พอหลังจากท่านเสด็จกลับแป๊บเดียวท้ายรถปิดท้ายแค่นั้นแหละคนกลูเข้ามาในในงานพิธีนี่แบบ แน่นขนาดแบบเหลือแต่หัวดำๆเต็มพื้นที่หมดเลย
เป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพผมไปด้วยวันนั้นน่ะผมไปด้วยผมอยู่ในงานแต่ผมไม่ได้ใกล้แบบพี่ต่อยหรอกเพราะคนเป็นแสนเลย
คือศพ อ๋อครับ อืม ใช่เป็นแสน
คนเป็นแสนเลยท่านผู้ชมผมไปด้วยนะ
แล้วก็แจกวัตถุมงคลก็ เกิดการแย่งชิงกันแบบ
อืม
อุตลุดวุ่นวายมากมายมหาศาล
ครับ
คนนี่ก็เบียดเสียดเหยียบกันเต็นท์ที่ตั้งก็ล้มระเนระนาดเหยียบกันพังหมดเลย
อืมอืมก็คือพูดง่ายๆคือวุ่นวายมาก
วุ่นวายมาก
มันโกลาหลและ
โกลาหลเลยใช่ผมเห็นเหตุการณ์คนเป็นลมแล้วเป็นลมมีหลายท่าน
จลาจลอยู่แล้ว ครับ
หลายคนด้วย แต่เขาส่งต่อด้วยวิธีการที่ยกคนขึ้นลอยเหนือหัวแล้วมือส่งต่อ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 ออกมาแบบให้เจ้าหน้าที่เพราะมันเข้าไปไม่ได้
อย่างนั้น โอ้โห
มันมีหลายคนที่เป็นลมแบบคาแบบ
ครับ
คาพื้นที่
ครับ
มันไม่มีเหมือนกับไม่มีอากาศ แล้วก็พอตอนเผานี่ท่านก็สั่งความว่า ท่านเรื่องเผาไม่ไหม้อะไรพวกนี้ท่านก็สั่งความว่าต้องทำยังไงอะไรต่างๆแต่ท่านก็ปลองตัวไอ้ไอ้พอสมควรแล้วว่าทำให้เผาเผาไฟติด
อ๋อคือคำว่าปลองเนี่ยคือทำให้เสื่อมแล้ว
ทำให้เสื่อมแล้ว
ท่านทำอะไรฮะตอนก่อนก่อนหน้านั้นท่านทำอะไร
ก็ทำหลายอย่างแต่ว่าก็คือไม่ได้บอกแนะแต่ว่าท่านก็ปลองตัวเองแล้วหมายถึงว่าคืนวิชาถ่าย อะไรต่างๆออกพอสมควร
อืม บอกคนอื่นไปแล้ว
บอกคนอื่นแต่ว่า
เพราะว่าท่านกลัวว่าเดี๋ยวเอาไปเผาแล้วจะไม่ไหม้ถูกไหม
ใช่แต่จริงๆวันนั้นที่ผมอยู่ตอนเผาเนี่ยผมเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อ
ครับ
ตอนเผาเนี่ย ก็ไม่ไหม้นะ
<laughs> จริงเหรอ
จริง
ขนาดปลองแล้วนะขนาดเอาออกแล้วนะคืนอาจารย์แล้วนะ
ผมว่า สี่สิบนาทีเกือบห้าสิบนาทีที่ไฟลุกตลอดเวลาเนี่ยยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยเผาสี่สิบนาทีไม่ไหม้เหรอ
สี่สิบห้าสิบนาทีเนี่ยผมดูเวลาอยู่เพราะว่าผมลงไปจากเมนลอยไม่ได้
แล้วพี่ต่อยเห็นได้ยังไงว่าไม่ไหม้ก็เขาปิดไว้อะ
ไม่ไม่ได้ปิดก็เปิดเปิดแล้วก็เผาเวลาเขาเลี้ยงไฟเขาจะเลี้ยงไฟด้านในด้านนอกก็จะไฟก็อยู่ลุกข้างล่างมันจะเป็นเมนลอยโบราณเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เดินช่วยกันเผา
อ๋อ ไม่ได้ไหม้แกเหรอ
ผม ผมก็ยืนดูแล้วก็เลี้ยงไฟอยู่แต่มันไม่กินเลยนะ
ไม่กินเลยเหรอ
สี่สี่สี่สิบนาทีแต่มันมีข้างล่างเนี่ยมันจะมีวัยรุ่นผมว่ายังนั่งอยู่เต็มเต็มพื้นที่วัดพระธาตุเนี่ยวัดพระมหาธาตุเนี่ย
ครับ
มันเต็มพื้นที่ที่แบบมันดำไปหมดเลยตอนตอนตอนนั้นตีหนึ่งอะ ตีหนึ่ง
โอ้ตีหนึ่งผมไปแล้วอืม
ตีหนึ่งเนี่ย ตอนเผาอยู่เนี่ยตีหนึ่งก็
อืม
ข้างล่างเนี่ยเอาเลยเอาแบบวัยรุ่นเนี่ยไม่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 เป็นหมื่นแบบ เสียงอีกกระทึกคึกโครมแบบเสียงแบบประสานเสียงอ่ะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ติดไม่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 อะไรเงี้ยมัน
แล้วทำไมเขาเชียร์กันให้ติดไม่ไหม้ติดไม่ไหม้
คือเขามีความศรัทธาในท่านในตัวท่านแล้วก็มีความแบบอะไรต่างๆมันมีคำพูดของท่านนี่แหละพูดตอนท่านยังแข็งแรงอยู่เคยพูดเล่าให้ฟังว่า
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ตอนตายนี่นานกจัง
<laughs> แก
นานกจัง
แกพูดขึ้นมา
คือถ้าเราแกบอกว่าเราตายนี่นานกจังตอนตายนานกจัง
ครับ
บอกว่าตายวือนกได้วือกัน
<laughs>
พอเราพอเราอยู่ในเหตุการณ์จริงๆเนี่ยเออนกจริงไง <laughs> นกมันสนุกสนานแกความหมายแบบ
เออ วุ่นเลย
ใช่แต่แกเป็นคนที่ชอบดูคนเยอะๆคนที่เขาบันเทิงคืนเคลงเนี่ยแกชอบดูนั่งดูงานเหมือนกับงานเลี้ยงงานอะไรเนี่ยแกจะชอบ
อืม อ๋อชอบ
ดูดูมีความสุขผมก็นั่งดูข้างล่างโอ้วัยรุ่นมันศรัทธา
อืม
แต่ว่าถ้าไม่ไม่นี่ไม่เหลือแน่เมนนี้
ทำไมอ่ะ
เอาไม่อยู่อะคนเป็นหมื่นเนี่ยแล้วก็ผมก็เคาะเคาะบอก ตา เนียนเม็ดนั่น <laughs> เนียนเม็ดเลย
<laughs> เนียน เนียนเพชรนี่คือภาษาใต้คือหมายว่าโอ้เละเทะหมด
พังหมดแหละเพราะว่าวัยรุ่นหมื่นกว่าคนเนี่ยผมว่ารอบๆเนี่ยผมว่าเป็นหมื่นยังประกาศกล้องเลยว่าจุดตรงจุดไม่ติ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 ด
เออ เออ อ่า
ผมก็เคาะโลงเลยบอกติดติดสักพักก็ติด
อ๋อพอเคาะปุ๊บพอเคาะปุ๊บไฟถึงได้ติดล่าง
ดีมาก เหมือนกับทักแก นู่นู่อะไรตา <laughs>
<laughs>
พังแม่นเนียนแม่นแบบนี้ เอาติดก็ติดปกติก็เผาไปจนเช้าแล้วคนที่เขาถ่ายภาพได้ควันที่มันลอยฟุ้งมาเป็นรูปเป็นรูปท่านเลยนะเป็นรูปนะครับลักษณะอาจจะเป็น
ครับ อืม
ความบังเอิญหรือเปล่าก็ก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
อืม
เป็นรูปควัน พอตอนเช้าเก็บอัฐิอะไรเสร็จเรียบร้อยดอกมงดอกไม้เครื่องประดับต่างๆรอบเมรุ ไม่มีอะไรเหลือเลยคนขนกันคนละนิดคนละหน่อยหยิบกันไปแบบเป็นที่ระลึกรวมไปถึงพวก เก็บกันไปเป็นแบบมวลสารทำจตุคามด้วยเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
ก็เป็นความแปลกที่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 เจอมากับตัว
ครับ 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 ก็นะเป็นเรื่องราวใน วันที่เรียกว่าฌาปนกิจศพนะของท่านขุนพันธ์นะที่ก็มีเรื่องแปลกว่าโอ้โหเผาเกือบจะไม่ไหม้
ใช่ครับ
นะแล้วเท่าอัฐิกระดูกของท่านก็อยู่ที่บ้านลูก
ก็แบ่งแบ่งกันในลูกๆทุกครบทุกคนนะครับแล้วก็เอ่ออยู่ที่บ้านที่บ้านท่านที่บ้านเดิม
ๆครับ ครับ ครับได้
แล้วก็ยังมีอนุสรณ์สถานท่านที่หน้ากองกำกับการตำรวจของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็อยู่ตรงซอยราชเดช
ครับ
ก็เป็นอนุสรณ์สถานของตำรวจที่เขา ระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ได้ทำไว้ให้กับกรมตำรวจ
ครับ ครับท่านผู้ชมก็สามารถไปกราบไหว้นะอนุสาวรีย์ขุนพันธ์ได้
ครับ
นะอยู่ที่
ที่กองกำกับการเลยจังหวัดนครศรีธรรมราช
จังหวัด กองกำกับการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ